สวัสดีค่ะหนึ่งค่ะกับ Healing Time by Me นะคะ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับการอ่านไพ่ประจำเดือนนะคะ เดือนนี้ก็จะเป็นข้อความในเดือนพฤษภาคมหรือว่า Message in May นั่นเอง ก็เหมือนเดิมนะหนึ่งอะ shuffle ไพ่มาให้เรียบร้อยแล้วค่ะหนึ่งก็ได้ไพ่มาสองใบนะ เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าไพ่ที่เราได้มาเนี่ยมีสารหรือข้อความอะไรอะที่ เราควรรู้ในเดือนเดือนนี้นะคะ ไพ่ใบแรกนะคะจะเป็นไพ่ Understanding ค่ะ แล้วก็ไพ่ใบที่สองนะคะ จะเป็นไพ่ Joy ค่ะ ก็เหมือนเดิมเนาะ การอ่านไพ่อันนี้จะเป็นการอ่านไพ่พลังงานโดยทั่วไป ถ้าใครรู้สึกว่าสารที่เราได้รับฟังไป มันไม่ใช่สารของเราอะค่ะ อยากให้ทุกคนทิ้งสารนั้นไว้กับหนึ่งนะคะ อย่านำข้อความที่ได้ยินอะหรือว่าสารที่เราได้รับฟังอะกลับไป เพราะว่าสิ่งที่เราคิดอะค่ะ มันมักจะดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามาหาเรา ไม่ว่าเราจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม โอเคค่ะ มา หนึ่งมองว่าในเดือนพฤษภาคมเนี่ยนะคะ มันน่าจะเป็นเรื่องของการที่ตัวเราเองอะค่ะ จะมีการกลับมาเผชิญหน้ากับความกลัว หรือว่ามันอาจจะมีปมบางอย่างอะที่เราได้ซ่อนไว้อยู่ภายในอะที่ตัวเราเองอะค่ะ อาจจะทำเป็นมองไม่เห็น ทำเป็นอิกนอมันไป หรือปฏิเสธที่จะยอมรับว่าไอ้สิ่งต่างๆเหล่านั้นอะมันเกิดขึ้นกับตัวเราจริงๆนะ แล้วมันก็ดันส่งผลให้เราอะ มีความอยู่ๆก็เกิดความเข้าใจอะค่ะ หรือว่าความตระหนักรู้ในระดับที่มันดีฟมันลึกซึ้งมากขึ้นน่ะ เราเห็นภาพแล้วก็เห็นทิศทางของทางของเส้นทางที่เรากำลังเดินอยู่เนี่ย ว่าเราอ่ะกำลังจะมุ่งไปทางไหนที่มันมีความแบบชัดเจนมากขึ้น ซึ่ง เราก็อาจจะเกิดความรู้สึกว่าเออสิ่งต่างๆที่เราโฮมันไว้เนี่ยมันถึงเวลาแล้วที่เราควรจะต้องปลดปล่อยตัวเราเองอะค่ะจากความผิดพลาดจากเรื่องราวบางอย่างที่เราเคยทำในอดีตนะปลดปล่อยตัวเองอะให้มันได้เป็นอิสระจากความคิดความเชื่อที่มันคอยจำกัดตัวเราเอาไว้อะค่ะซึ่งสิ่งที่เข้ามานั้นน่ะ ที่เราได้เจอไม่ว่าเป็นปัญหาเอ่ยบท อะไรอุปสรรคต่างๆนานา มันก็เปรียบเหมือนกับบททดสอบอะที่มันช่วยให้เราอะค่ะมีการพัฒนาตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทางด้านร่างกายความคิดหรือแม้กระทั่ง จิตวิญญาณก็ตามอะเนาะที่ผ่านมาตัวเราอาจจะรู้สึกว่าหัวใจเราความรู้สึกของเรามันโดนทำร้ายหรือว่ามันเจ็บปวดจากการที่คน จากคำพูดหรือว่าการกระทำอะค่ะของคนรอบข้างของเราจนบางครั้งอะมันทำให้เราอะแอบมีความด้านชาหรือว่าไม่กล้าที่จะเปิดใจอะรับความสุขหรือว่าโอกาสอะที่มันกำลังจะเข้ามาหาตัวเราอะค่ะแต่จากเนี้ยไปอะทุกๆอย่างอะมันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะสิ่งสำคัญก็คืออยากให้ตัวของคนที่เข้ามาฟังอะค่ะขอให้พวกคุณอะซื่อสัตย์กับความรู้สึกและอารมณ์ที่เกิดขึ้นการที่เราได้แบ่งปันไม่ว่าจะเป็นในแง่ของเรื่องความคิดความกังวลใจความรู้สึกต่างๆอ่ะให้กับคนที่เรารู้สึกว่าคนเหล่านี้เขาเป็นคอมฟอร์ทโซนของเราอะค่ะสิ่งเหล่านี้มันจะช่วยให้เราอะรู้สึกสบายใจแล้วก็มันเป็นการขับไล่พลังงานด้านลบอะค่ะออกจากตัวเราออกไปได้ด้วยค่ะ ส่วนข้อความที่เราอยากแนะนำอ่ะให้ลองพูดซ้ำๆกับตัวเองเพื่อเป็นการเหมือนกับดึงพลังงานดีๆเข้าหานะคะ คุณอาจจะบอกกับตัวเองว่าเออแบบฉันปลดปล่อยพลังงานลบที่ฉุดรั้งชีวิตของฉัน พยายามพูดประโยคเหล่านี้ค่ะ ท่องไว้ซ้ำๆอะค่ะในทุกๆเช้าที่ตื่นมา มันจะเป็นการทำให้เราอะช่วย ทำให้สิ่ง ที่เป็นด้านมืดหรือพลังงานก้อนสีดำๆสีเทาๆที่มันวนอยู่ในภายในร่างกายของเราอะค่ะ ได้มีการปลดปล่อยออกไปได้ สิ่งที่เราควรทำในเดือนนี้นะคะ หนึ่งอยากให้อย่างแรกเลยอะค่ะ ลองปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากพวกกรอบความคิดแล้วก็ความเชื่อต่างๆที่มันจำกัดตัวตนของเราเอาไว้อะค่ะ และสองใช้เวลาทำความเข้าใจเรื่องราวต่างๆด้วยมุมมองที่มันอาจจะแบบแตกต่างออกไปดู สามนะคะ ลองสร้างความสมดุลน่ะให้ชีวิตในแง่ของทั้งร่างกายและจิตใจอย่าแบบ เน้นไปทางใดทางหนึ่งจนมากเกินไป และสิ่งที่เราไม่ควรที่จะทำหรือว่าสิ่งที่ต้องระมัดระวังเลยนะคะ อย่างแรกก็จะเป็นในแง่ของการสนใจหรือเลือกที่จะมองสิ่งต่างๆแค่เพียงเปลือกนอกอะเนาะ เราอาจจะรีบตัดสินใจโดยเอาความคิดตัวเองเป็นที่ตั้ง และอย่างที่สองก็เป็นในเรื่องของการปิดบังความรู้สึก การเลือกที่จะปิดกั้นตัวเองออกจากคนรอบข้าง และสุดท้ายนะคะ ความใจร้อนรีบเร่ง การที่เราต้องการให้เกิดผลลัพธ์ไวๆอะค่ะ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องระมัดระวังอย่าให้มันเกิดกับเรานะคะ โอเคค่ะ สารจากไพ่ในเดือนพฤษภาคมก็มีเป็นประมาณนี้เนาะ ยังไงก็ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีสำหรับทุกๆคน หนึ่งเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ ในการทำ PickAcard บ๊ายบาย